อ่าครับอ่านี่บันย่อของเฮานะครับอ่า บันย่อของเฮาแห่กันร้อนนะครับ อ่าคณะกองเหย้าเพชรย่อไต้นะครับ แห่กันร้อนอ้อมบ้านนะครับ อ่าไปวัดยางตลาดนะครับ ใกล้สิฮอดวัดแล้วนะครับพี่น้องนี่ตอนนี้กองเหย้า เต้าเมยนะครับ กองเหย้าเต้าเมยนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศภายใน บันย่อของเฮานะครับ อ่า แห่กันร้อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ไปไกลบ่เนี่ยไปไกลบ่เนี่ย ไปไกลบ่
บ่ไก่บ่ก็ไปโค้ง
ไปโค้งหันละติ
แมนกับโค้งแม่ละ
อ่าบ่ยายกำลังถ่าย YouTube อยู่
บ่อยู่บ้านใดบ่
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
บ่โค้งไปหันกับกลับมากับวัดแมนจ้า
โค้งไปฮอดหันเป็นบ่
เฮาเจ้าถามไม่หยังว่าไก่บ่
บ่เพิ่นจะไปเลี้ยวได้หนอเลี้ยวหันบ่
โค้งมัน
อ่านี่ครับอ่า
นี่คนลงยูทูบเป็นว่า
ถ่าย YouTube ครับอ่านี่บรรยากาศของงานบ้านเฮานะครับ
เอออัน
แห่กันร้อน
อันเพิ่นไปฮอดหันเพิ่นก็สิโค้งมาพี่นะพอรอโรงเรียนกับเขาวัดเลย
ครับ กา กาบ่ไก่ดอกตอนนี้กองเหย้าพักซะก่อนนะครับ อ่าแห่มัดหลายกิโลแล้วนะครับ
เออ
อ่าพักเต้าเมยนะครับนี่บรรยากาศของบ้านย่อเฮานะครับ
แม่น
อ่าบุญ
ปัญญาใต้
บ้านย่อใต้นะครับ
วัดยางตลาดค่ะ
ครับ อีกบ่ไกลแล้วครับกับฮอดวัดนะครับอ่า เอา